บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ สลามถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ อ่าวันนี้วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างนักเรียนนะครับนะในคลิปที่แล้วนี่ยอดคนดูน้อยมากเลยนักเรียนนะอ่าการเข้ามาเรียนนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เราเข้าใจในบทเรียนนะครับ เราอาจจะไม่ได้เจอกันยาวไปเลยเนี่ยอาจจะเจอกันอีกทีเนี่ยหลังจากหมดนี้เทอมนี้ไปแล้วก็ได้นะครับนะถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยไม่ได้มีการเข้ามาศึกษาหาความรู้จากคลิปที่คุณครูพยายามทำให้นักเรียนเนี่ยมันก็จะส่งผลกับตัวนักเรียนเองว่าถึงเวลาที่จะต้องสอบจะต้องทำอะไรนักเรียนจะทำไม่ได้โดยเฉพาะการนำไปปฏิบัติใช้ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในหรือเป้าหมายของวิชาฟิกห์นักเรียนก็จะไม่เข้าใจนะอ้าวก่อนที่จะเริ่มเรียนครับยกมือขึ้นขอดุอาครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบี้ซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮมันโอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดร็อบบี้ซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮมันโอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอามีนครับ อ้าวคราวที่แล้วครับเราเรียนกันในเรื่องของอาริบาหรือว่าดอกเบี้ยนะครับอาริบาหรือว่าดอกเบี้ย อ่ะริบาครับ ความหมายตามหลักภาษาก็คือการเพิ่มหรือว่าการเกินจำได้ไหมครับเพิ่มหรือเกินนะความหมายตามศัพท์เทคนิคหรือศัพท์ทางวิชาการฟิกห์ก็คือ การเพิ่มหรือส่วนที่เกินจากเงินต้น การเพิ่มหรือส่วนที่มันเกินมาจาก เงินต้นโดยมีหลักฐานจากอัลกุรอานว่า วะอิงตุบตุม ฟะลากุมรูอูสุอัมวาลิกุม สุเราะห์บะเกาะเราะห์อายะที่สองร้อย เจ็ด สิบเก้าครับความว่าหะและหากพวกท่านทั้งหลายสำนึกผิด หากพวกท่านทั้งหลายสำนึกผิดนะครับพวกท่านก็มีสิทธิ์ในเงินต้นเท่านั้นอันนี้เราเรียนมาสองคลิปที่แล้วครับนะคุณครูก็จะพูดทุกคลิปเพราะว่าเราจะได้จำมันได้ว่าอ๋อมันแปลว่าอะไรอย่างน้อยๆครับเข้าใจความหมายรู้จักความหมายก็ยังดีกว่านะรู้จักความหมายแล้วรู้จักฮุกกลมมันแล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮุกกลมก็คือฮารอมรู้จักฮุกกลมเราจะได้ไม่ไปยุ่งข้องเกี่ยวกับมันนะครับ ทีนี้มาลองทำดูครับนะในนี้ก็จะมีชื่อ เลขสี่หมายถึงดอกเบี้ยนั้นมีอยู่สี่มีอยู่สี่ชนิดนะ จำได้ไหมครับ อันแรกชื่อว่าริบัลฟัตริบัลฟัตแปลว่า อ่า การซื้อขายสินค้าที่เป็นชนิดเดียวกัน พร้อมกับมีส่วนเกินในการแลกเปลี่ยนอ่ะอันไหนชนิดเดียวกันครับนะเห็นไหมมีทองกับทองครับแบบมีส่วนเกินจำได้ไหมในเรื่องของการ ยกตัวอย่างในเรื่องของการไปแลกเปลี่ยนทองที่ร้านทองครับในในน้ำหนักราคาหนึ่งบาท น้ำหนักหนึ่งบาทนะครับในน้ำหนักหนึ่งบาทระหว่างทองหนึ่งบาทกับทองหนึ่งบาทแต่เราอาจจะต้องเพิ่มเงินเข้าไปส่วนที่เกินนั้นมันคือดอกเบี้ยดอกเบี้ยริบาลฟัดดีคือการแลกเปลี่ยนแบบมีส่วนเกินอ่ะลากเส้นมาหาคุณครูลากเส้นให้ดูอย่างนี้นะในหนังสือนักเรียนไม่มีหรอกครับนะเดี๋ยวนักเรียนจะมีหนังสือไปนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีในเรื่องของ อ่าบทเรียนที่มันแตกต่างอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ในหนังสือเรียนนั้นไม่มีนะครับเราต้องใส่เข้าไปนะครับอันที่สองริบัลยาดีริบันยาดีการซื้อขายสิ่งที่เป็นดอกเบี้ยกับสิ่งที่เป็นดอกเบี้ยแม้จะเป็นคนละชนิดกันนะโดยมีการล่าช้าในการส่งมอบนะครับ อ่าล่าช้าในการส่งมอบไม่ว่าจะด้านผู้ซื้อหรือผู้ขายอันนี้มันก็จะอยู่ในเรื่องของนี่อันนี้เลยนะ ไบอุสสลัมนะการซื้อจองนะโดยมีเงื่อนไขว่าขณะที่ทำสัญญาผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินในขณะตกลงทำสัญญาไม่ใช่นั้นมันจะกลายเป็นเนี่ยครับดอกริบันยาดีนี่แหละครับอันที่สามริบันนาซีอะนะอ่ะโยงไปหาพันธบัตรนะครับเพราะว่ามีกำหนดเวลาในการส่งมีกำหนดเวลาในการส่งมอบนะครับหรือว่าผลประโยชน์ที่จะได้นั้นต้องรอระยะเวลาพันธบัตรก็เป็นเช่นนั้นแหละเช่นพันธบัตรรัฐบาลลงทุนมาครับซื้อพันธบัตรรัฐบาลให้ผลตอบแทน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากผ่านไปสิบปีไอ้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนั่นคือดอกเบี้ยอันสุดท้ายครับที่เราเจอกันเป็นประจำก็คือริบัลกอรดีอ่าดอกเบี้ยจากเงินกู้นะครับไม่ว่าจะกู้จากอะไรก็แล้วแต่กู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถที่มีดอกเบี้ยอันนั้นก็คือ ดอกเบี้ยทั้งสิ้นนะครับอ่ะทีนี้วันนี้มาในเรื่องของ เราจะมาบอกหลักฐานการฮารอมในเรื่องของ ดอกเบี้ยนะ หลักฐานจากอัลกุรอานครับ กอลูฮูตะอาลาบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะอะฮัลลัลลอฮุลบัยอะ วะฮัรรอมัรริบา วะอะฮัลลัลลอฮุลบัยอะ วะฮัรรอมัรริบานะอัลลอฮ์ทรงอนุมัติการค้าขายครึ่งแรกครับอัลลอฮ์อนุญาตการค้าขาย อ่ามีสองฝ่ายเหมือนกันครับมีการแลกเปลี่ยนเหมือนกันแต่การแลกเปลี่ยนนั้นเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างต่างชนิดกันนะสิ่งที่เกินมาเขาเรียกว่าผลกำไรอันที่สองครับวะฮัรรอมุรริบา วะฮัรรอมัรริบาดอกเบี้ยนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามนะครับอ้าวอันต่อไป หลักฐานจากอัลหะดีษครับ ละอานัลลอฮูอากิลัตริบาวะมูกิลาฮูวะชาฮิดะฮูวะกาติบะฮูนะ อ่ะ แปลว่าอะไรครับอัลลอฮฺตะอาลานะครับทรงสาปแช่งละนัดเนี่ยสาปแช่งพระเจ้าสาปแช่งเลยนะบุคคลที่กินดอกเบี้ยนะรวบรวมถึงใครครับเจ้าพ่อเงินกู้ทั้งหลายธนาคารนะ ว่ามู กีล่าฮูคนที่ให้ดอกเบี้ยอ้าวเราเป็นคนให้โดนด้วย วะชาฮิดาฮูคนเป็นพยานในการเซ็นซื้อเซ็นขายว่ากาติบะฮูคนจดบันทึก หมดแล้วครับสี่คนเนี่ยอยู่ใน นะวังวนของดอกเบี้ยทั้งหมดดังนั้นอาชีพบางอาชีพครับเราโตไป ในดุนยาอาจจะดูว่ามีเกียรติเป็นการงานมั่นคงแต่อาคิเราะห์เราถือว่าไม่เพราะมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของดอกเบี้ยหลบได้หลบครับพยายามหางานที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าเราดูหลักฐานจากหะดีษอันนี้นะครับอ้าวอันสุดท้ายหลักฐานจากอิจมะอิจมะแปลว่าอะไรครับอิจมะแปลว่ามติของนักวิชาการหรือนักอุลามะฟิกนะมีความเห็นสอดคล้องว่าสอดคล้องกันว่าดอกเบี้ยนั้นฮารอมฮารอมแปลว่าปฏิบัติ ถูกลงโทษละทิ้งได้ผลละบุญนะในช่วงนี้ครับนักเรียนนะโดยเฉพาะเด็กไทยอิดนะทั้ง หมู่หก หมู่สิบทั้งหลายนะครับซึ่งเอ่อเรื่องของ โรคระบาดนะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็ได้แพร่กระจายออกไปคุณครูนี่มีความเป็นห่วงนักเรียนนะครับห่วงทั้งนักเรียนห่วงทั้งผู้ปกครองเพราะว่าโควิดเนี่ยแหละครับทำให้เราเนี่ยไม่ได้เจอกันในห้องเรียนไม่ได้เจอหน้ากันในในชั้นเรียนทั้งทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยตอนนี้เราอาจจะต้องเจอกันเป็นในสัปดาห์ที่ เกิดจะเป็นสัปดาห์ที่สิบแล้วครับใกล้ที่จะสอบกลางภาคแล้วนะครับคุณครูเนี่ยก็อยากให้นักเรียนนะครับดูแลตัวเองนะครับนะถึงเราจะเป็นเด็กเราก็ต้องดูแลครับ แม้ที่เราใส่ก็พยายามใส่ให้ติดที่จมูกอยู่ตลอดเวลานะครับนะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะพยายามที่จะไม่ออกไปข้างนอกไปพบปะพูดคุยกับคนอื่นแล้วก็ อีกไม่กี่วันนะครับก็จะเป็นวันอีดอีดินอัตฮาตะกอบบัลลอฮ์มินนาวะมินกุมครับขออัลลอฮ์ตะอาลานะครับจงโปรดประทานความสลามัตรอห์มัตนะครับริสกีที่กว้างขวางแล้วก็การพ้นจากภัยพิบัตินะครับและได้รับ การตอบแทนเป็นสวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ